Ugh, let's get this over with.
เว็บ
Shop opens soon and I haven't had lunch yet.
Your maw's about to get a little unladylike. I'm ecstatic to fight.
เอมันเป็นทุกตัวแล้วเหรอถ้าเกิดว่าอันติไม่เต็มกดแซดถ้าเกิดมีแผ่นชาร์จมันชาร์จให้เลยหรือเปล่า
มันจะใช้เลยใช่
อืม
ตัวหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะ
อืม
ทุกตัวแหละเพราะ
ตัว
ทุกตัวทุกตัว
น่าจะมีฟ้อง
ถ้าสีไม่เต็มแล้วเราไปกดใช้อ่ะมันก็จะเติมชาร์จให้
I'm the jump master.
มันมีนะ
Trust me, I know the ring best. I think we should land here. Charge!
มีคนทางขวาสองตี
ในบ้านบ้านนั้นรู้สึกว่ามีทางขวา
ในใน ในใน minimap ไม่เห็นนะอ๋อนั่น
ทางขวา เห็นด้วยตาเปล่า
เอ๊ะ ไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นมันมิลานหรือเปล่า
งั้นลงนี่เลยก็ได้มา
สีขาวจั่วนั้น
สองที่
Let's go that way.
มีสองที่สีฟ้ากับสีขาว
Pardon, I can go back.
Putting up some ice cover. It's on. First blood. <laughs> Oh, nothing does me better than an L M G.
รีบ ฟาร์ม
เฮ้ยมีคนปรับตัวตรงนี้
Inside the next ring. Get ready for the marker. Tossing up some amped cover.
คือตอนที่เป็นมันอยู่ฮอริซอนนี่หว่า
เป้เดี๋ยวมัน แถบ
Got a hop up here. Double tap trigger.
นะบอกตอนนี้เป็นฮอริซอนอยู่
แม่
Look at that plonker over there.
มันก็ถือได้กันนะ
นั่นแหละ
No idea they're about to die.
อันนี้เสีย
There's one, mate.
ปล่อยมันข้ามกันก่อนแล้วกัน
ยังไม่มีของ
ของปืนครบยังเนี่ย หรือเราควรจะออกไปสู้
อืมครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ปืนยังถือหมวกซัมบิกอยู่เลย
โมซัมบิกเยีย
เป็นปืนพกแท้ๆแต่ดัน
Fence placed.
กระจาย กว่าไอ้
Anyone passes through here,
ยูไอ
will know.
แต่มันอยู่ในช็อตกันนะ
อืมมันอยู่หมวดชัดกันเนี่ย
พี่เป้ระวังนะแถวนั้นมี
เหมือนได้ยินเสียงคนวิ่ง
นี่นะศัตรู ล่วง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 
ลงไปลงไป
Left bounce are bump.
หลังเป้มีหลังเป้มี น็อก
Putting up some amped cover.
เฮียมันย่องมาข้างหลังเป้เมื่อกี้นี่
Recharging my shields.
มันน่าน่าจะมายิงข้างหลัง
แต่ว่าเมื่อกี้เป็นกล่องอยู่แล้วเหลือตัวนึง
หาก่อน
หาก่อน
Here's a pick-me-up, pals.
เจอไหม
Amped cover for you, mates.
มีฮอริซันอยู่ข้างหลังเราอะใครวะใช่เป้ปะ
อืม
กันเลย เราจะเพิ่งปาเขา
อ๋อโอเค
ใครยิงอะไรใครยิงอะไร
Eyes to the skies.
ใครยิงอะไร
A care package.
อ๋อเจอเจออยู่ฝั่งนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรง
ไม่ใช่
นี้
Shall we head this way, darling?
อยู่นู่นเหรอ
นั่นเหรอ
New kill leader.
อืมอยู่ชั้นสอง
จะไปหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้
I'll make sure they don't sneak up on us.
อ่ามีคนสแกนมีคนสแกน
Getting shot at.
อ่ายิงมาแล้วแหละ
Being shot at.
กำลังไปกำลังไป
Amped cover for you, mates.
ข้างบน
ไล่ออกมา
Over there.
มันอยู่บนหลังคามันอยู่บน หลังคา
Now pick me up, pal.
ขึ้นพายุฉันมาเลย
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
ขึ้นไปอยู่
I'm taking
โอ้ยโดนสโลว์อ่ะ
ไหนวะ ไหนวะ
นี่ข้างบน
อุ้ยเชี่ย
Five four.
เหี้ยสองตัว
ไม่ทันหรอ
Down.
หรือว่าตัวเดียว
Reloading.
ไอ้สองตัวนะ
ไอ้เชี่ยตอน
สาม
ตายโอ้โหเยอะขึ้นมา
อ้าวแล้วว่าไม่ใช่ทีเดียว
โอ้เจอพิษอีก
Shield is broken.
งงงง
Healing my wounds. I downed an adversary.
พวกเดียวกันหรือสองตัวไม่เป็นว่าเป็นไอ้ของพวกเดียวกันหรือเปล่า
Fence closed. The circuit is complete. Recharging my shield.
นึกว่าตัวเดียวเลยขึ้น
แปะตาย
Arena right here.
อยู่ชั้นล่างตน
Reloading.
เอาไปเอาเอาเอาไอ้เนี่ยท็อตมันก็ได้
Combat too noisy. Shush now.
ถ้าอยู่ที่แคบอ่ะ
Laying fences.
อยู่เสาแล้วก็วิ่ง วนไปวนมาแล้ววางเสา
Anyone passes through here,
อ่ะ
you know.
อืม
คน
ให้เล่นเว้ย
I took out an enemy. Setting a fence.
ประตูยังมีนะ
อืม
ระวังหน้าต่างนะวะเนี่ยมาละ
Healing my wounds.
ระวังหน้าต่างซ้าย
It is broken. We've got company.
เอาแล้ว
I'm out of light ammo.
เยี่ยหมดเหลือแต่อะไรพัด
Engaging the enemy.
ได้อยู่เข้าไปเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่ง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 เล่นวิ่งเล่น
Putting down a fence.
ที่ออกมาเจออีกคนนึง
The fence is complete.
อยู่ในบ้านแล้วก็วิ่งวนไปเรื่อยๆวนเสาเรื่อยๆ
มันเป็นมันเป็น beam มันเป็น beam rifle เพราะงั้นจะใจเย็น
Fence up. Recharging.
เอาหมัดต่อยเลย
เข้าไปเข้าไปเออน่ะวิ่งอย่างเงี้ย
Fence up. You're
นั่นแหละแล้ว
เอาหมัดต่อยแล้ว
not alone.
ก็ตายไปเอง
ก็ใช้สายไฟ ช่วยไปเรื่อยๆ
Shield is broken.
ไปเรื่อยๆ
มาดิวะ
นี่แหละเรียบร้อย
Healing my wounds.
อีกตัวหนึ่งมันเป็น beam charge เนี่ยเพราะงั้นชาติหน้าก็ยิงไม่โดน
That's a funny fence.
อ่ะโดนละ แต่ระวังมันโยนพิษเข้ามานะเพียม อ่าเก็บของจากไอ้นี่มัน
Recharging my shield.
อืมมันยิงไอ้นั่นละแต่ว่าโยนระเบิดได้
ไม่แล้วทำไมไม่เก็บของ
อ่ามันชาร์จไรเฟิลนะไอ้ตรงนั้น
เอามาเก็บเนี่ยมันเก็บของแล้วไง อืมได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นใจเย็นมันขยับช้า
Trouble. Broke the enemy shield.
ไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็งแล้วกระสุนโดนพอ
เรือบนเสา มันมันจะต่อยเรา
เออน่ะต่อยเลย
ไม่เอาเอาวิ่งวิ่งบนเสา
เข้าวิ่งเข้าต่อยเลย
เอา เอามาดิวะ
เออนั่นแหละบอกแล้ววิ่งบน เสา
Took out the whole squad. Half the squads have fallen. My odds are getting better.
หยิบ เกาะจากมันเลยนั่นแหละแล้วก็ชาร์จเลือด
ผมทำเอาไปแล้ว
ไอ้เป้อยู่ไหนวะ
อยู่ชั้นหนึ่ง
ข้างล่างเดี๋ยวลงไปก่อนเผื่อทัน
ชั้นหนึ่งแถวประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน
I have our teammate's banner.
เก็บเลือดไปก่อน ชาร์จเลือดไปก่อน
Taking a moment to heal up.
เพราะไงก็ตายไปแล้ว
โอ้โหเฮียเมื่อกี้สี่ศพในห้องนะ
Just topping up my shield.
สี่ศูนย์โคตรโหด
เขาบอกแล้วใช้เชือกแล้วก็วนไปเรื่อยๆ
มันโชคดีที่มันไม่มีระเบิดนั่นแหละและไอ้คอติกตัวนั้นไม่ยอมไม่เอาวางถังแก๊สงงเหมือนกัน
อืม กระสุนนี่ดีหมดละหาบอก
แล้วเมื่อกี้มันวางถังแก๊สแล้วน่าจะตาย ดีนะมันไม่วาง <laughs> ฉันไม่ฉลาดพอ
อืม
ลนไง
บอกแล้วมันเป็นคอมถ้าเกิดมี ulti เป็น combo มันไม่งั้นมันจะพังไม่ได้เสาจะพังไม่ได้ ต้องยิงอย่างเดียวซึ่งไม่มีใครเสียเวลายิง
ที่ชุบอยู่ ข้างล่าง
I'm inside the ring. Feels good.
โน้ต
Look! It's raining replicators!
แต่ตอนนี้กล่องม่วงเยอะอยู่
มัน
น่าจะได้ฟาร์ม
Planting fences.
I'm back, dears.
ไปเอา จริงเมื่อกี้ไอ้ฟิวก็อยู่ทำไมมันไม่ยิงลูกลูกที่ลูกกิ้งทำไมวะงง
I guess it was only a pleasure.
ซึ่งยิงไม่ได้ถ้าเกิดว่าอันมีอันติ
อ๋อ
I found some materials.
มันถือว่ามันเป็นโปรเจกต์ไฟล์นี่หว่า
Sharing is caring.
ไอ้ที่โยนโยนอะนับหมด
ตัวเหลืองโอ้เจอแล้ว มีคนวิ่งมา เฮีย เฮ้ยขึ้นมาเข้ามาในห้องเข้ามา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 
เปลี่ยนจากปืนเป็นเปลี่ยนจาก sniper เป็นอย่างอื่นได้ไหม ตั้งเพิ่มตั้งเพิ่มตั้งเพิ่ม
ไม่แต่มันจะหายเปล่า
ไม่เอาเอาเอาไว้ว่าถ้าต่อถ้าต่อไม่น่าหาย ระวังหน้าต่างขวาซ้ายด้วย
อืม
ปาของเข้ามาเนี่ย
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Reckon we should head here.
ระวังข้างหลังด้วย
เป้เข้ามาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพอมันวิ่งเข้ามาพี่เป้ก็ปาไอ้อันตีพี่เป้ดูเข้าไปตรงกลางเส้นไฟฟ้าพี่อะ
กลัวมันพัง
โอ๊ะอะไรวะเนี่ย
ควันควัน
อ๋อใช่ฉันเพิ่งฟื้นอ่ะ คูลดาวน์
I'm fencing. Is the fence? I'm taking damage.
ต่อได้อยู่อู้อู้นี่ไง
Taking a wee bad damage. Laying fences.
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมัวแต่ปักเสา
ติด
วางยัง อันตีวางยัง
I am the star.
ไม่เห็นละเห็นเหี้ยอยู่ โดนโดนโดนอยู่
อือหือสามตัว รอดจะเฮีย
ว่า
สามตัว
Safety's off, folks. Enemies here.
เองวันนี้ตัวกลุ่มนี้มันกล้าบวกไงกล้าทะลวงเข้ามาเลย
อืม มันมีคนเยอะกว่าเข้ามา
อ่าไอ้ที่ตายหลายตัวเมื่อกี้มันก็เงื่อนๆเข้ามาทีละตัวช็อตทีละตัวมันก็เลย
อืม มันเข้ามาพร้อมกันมันพังก่อน